Toyota Prerunner นะครับมาจัดล้อ Pro Max นะครับโช้คนี้เป็นโช้ค Piggyback นะครับหลัง sub tank นะฮะตัวปรับหนืดนะครับจะปรับได้ง่ายมากเลยอยู่ด้านบนนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยมีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะฮะปรับแปดนะครับตัวนี้เป็น sub tank นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงยัดของกับ วีลสเปค อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูเจ้า Toyota Prerunner นะครับมาจัดล้อ Pro Max นะครับสีดำเลเซอร์นะฮะแล้วก็เรามาดูชุดโช้คที่เราได้แนะนำทางลูกค้าไปแล้วไปใส่นะครับโช้คนี้เป็นโช้ค Piggyback นะครับหลัง sub tank นะฮะ ราคาเนี่ยย่อมเยามากในเซตนี้เนี่ยจบจบเทพๆไปสำหรับโช้คชุดนี้นะ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับส่วนล้อเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันยางก็จะเป็นยาง toyo เอส ที สาม นะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับเข้าคู่กับล้อตัวนี้เลยนี่นะฮะ เลเซอร์ก็จะเป็นเลเซอร์ Work Racing นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้เป็นดำเงานะฮะสามารถ request ได้มีทั้งดำเงาดำด้านตัวหนังสือสีนี้และตัวหนังสือสีแดงนะครับ อันนี้เป็นสเปค suv นะครับเก้านิ้ว offset ศูนย์นะฮะใส่ตัวนี้หล่อๆไม่ล้นไม่ยื่นนะครับแล้วก็โช้คเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยที่เราจัดเป็น piggyback นะครับก็คือมันจะเป็นสปริงในตัวเลยนะฮะ สามารถปรับสูงขึ้นไปได้อีกนะครับถ้าหน้าทิ่มนะครับแล้วก็ ตัวปรับหนืดนะครับจะปรับได้ง่ายมากเลยอยู่ด้านบนนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ย จะมีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะฮะปรับแปดนะครับตัวนี้เป็น sub tank นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับหลังจากติดตั้งแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะสำหรับโช้ค Profender Piggyback นะครับหลัง sub tank ปรับแปดนะครับพอดีเลยครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของโช้คนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับคู่กันเลยนะครับรุ่นเดียวกันแต่คันนี้นะฮะลูกค้า request แบบเน้นใช้งานนุ่มนวลนะครับไม่ไม่ต้องปรับสูงต่ำอะไรเราจัดไปให้นะครับเป็นตัว Profender กระบอกเหลืองปรับสี่นะครับราคาเนี่ยจิ๊บจิ๊บครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับพร้อมใส่และตั้งศูนย์นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ต้องการใส่โช้คนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้ก่อนนะครับเราเห็นทั้งสองแบบนะครับสำหรับรถเนี่ยที่เน้นใช้งานนะครับสำหรับชุดประหยัดเนี่ยก็มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไล่จนขึ้นไปถึง ห้าหมื่น กว่านะครับอย่างที่บอกมาเสมอว่าสำหรับล้อแม็กยางเนี่ยราคาจะมีแตกต่างตามความสวยตามแบรนด์นะฮะแต่ถ้าเป็นโช้คแต่ละยี่ห้อเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่า ยิ่งคุณจ่ายมากเท่าไหร่ในงบที่คุณพอไหวนะครับในงบที่คุณพอไหวเนี่ย ยิ่งดีขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องมาพูดคุยเพื่อความเข้าใจกันก่อนว่าลูกค้าต้องการแบบไหนใช้งานแบบไหนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานบางทีไม่จำเป็นต้องไปจ่ายในราคา สองถึงสามหมื่น บาทหมื่นกว่าบาทก็จบแล้วนะครับอย่างที่สองคันนี้ที่เราได้ให้ดูกันไปข้อแตกต่างระหว่างสองคันแล้วก็เดี๋ยวยังไงคันที่ใส่ Piggyback นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับแล้วไปดูขั้นตอนในการใส่กันนะครับไปเลย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Prerunner นะฮะที่มาจัด โช้ค Profender Piggyback นะครับหลัง sub tank ปรับแปดนะครับแล้วก็เป็นล้อ te สามสิบเจ็ด สีดำ suv นะครับเลเซอร์สีเงินนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ toyo เอส ที สาม นะครับชุดนี้เนี่ยโปรโมชั่นกับทางร้านเราเนี่ยถ้าใครเห็นใน YouTube นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วเอามาโชว์ที่หน้าร้านนะครับรับรองได้ส่วนลดทันทีเลย สองพัน บาทนะครับแล้วก็ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะลูกค้าต้องการจัดทรงด้านหน้าเนี่ยยกขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วนะครับให้เสมอกับด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับในช่วงยัดของสวัสดีครับ